สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ
ยังจะสั่น โอ้โห บ่ให้โยกใจ บ่ให้โยกหน้าหลังเลยแม่ โอ้
วันนี้นะครับผม เราก็ได้เวลาเลิกเรียนแล้วนะครับผม ได้เวลาเลิกเรียนแล้วนะครับ บรรยากาศหลังเลิกเรียนนะครับผม ก็เด็กๆ ก็เดินทางกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ เด็กๆ ก็พากันเดินทางกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับผม บรรยากาศยามกลับบ้านนะครับผม บรรยากาศยามกลับบ้านนะครับ ตอนนี้แม่ควาญก็เริ่มทยอยกันเก็บของนะครับผม เก็บทำความสะอาดพื้นที่นะครับ เอาไว้ต่อผูกไว้พรุ่งนี้นะครับ เอาไว้ผูกพรุ่งนี้นะครับผม ก็วันนี้เราก็เดินกลับกันแล้วนะครับ เดินกลับกันแล้วเนาะ มีสามหนุ่มสามมุมเหมือนเดิมครับ สามหนุ่มสามมุมเหมือนเดิม พี่หลงไปส่ง อันนี้ให้พี่หลงไปส่ง
พี่หลงไปไส
พี่หลงใจดี พี่หลงไปส่ง
พี่หลงก็ไปนำ
ให้พี่หลงไปส่ง อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับผม น้องคำคูณก็อ้วนครับ อ้วน อ้วนมากด้วยนะครับผม แล้วก็แสนคูณนะครับผม เดินด้านหน้าครับ แล้วก็ สวัสดีครับ <laughs> พี่หลง พี่หลงใจดีครับ พี่หลงไปส่งครับ โอ้ย เอาละ หิว หิวหญ้าแล้ว หิวหญ้าพะนะ ฮะ หิวหญ้าพะนะ เออ หิวหญ้าแล้ว
โลดขึ้นยังมาของเขา ห้องเสีย
เดินกลับกันแล้วนะครับผม อาจจะขึ้นรถกับแม่สมบ่ มาลูก จะไปขึ้นรถกับแม่สมแล้ว เลิศ เลิศของเราจะไปขึ้นรถกับแม่สมแล้ว ปลากระแยงหางชี้แล้ว ปลากระแยง เอ้ย ปลากระแยงหางชี้แล้ว เฮ้ย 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 พี่เลิศเราเดินเร็วเกินแล้ว เลิศ ค่อยๆ ลูก
มันไปอาบน้ำกินต้นบักม่วง แสดงว่ามัน
คู่เบิดแหละ เออ เออ นั่นนั่นนั่น บ่ให้มันไปพุ่น
เดินกลับบ้านครับ
อร่อยสวนหญ้าละ อีบอยนอนเลยนี่โกโก้สมทีเลย โกที่มาที่เจ้านี่ที่อุ้ย
ปลากระแยง เดินกลับบ้านกันครับผม เดี๋ยวเราไป อ๋อ เยอะ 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 แหลน แหลนสิไป แหลนอย่า
ลืม รถมันเกะกะไหม
พยายามครับ เลิศรัก หางชี้หรือเปล่า เราต้องเดินด้านหลังนะครับผม คุมน้อง เราต้องอยู่คุมหลังน้องนะครับผม อยู่ด้านหลังนะครับ คุมด้านหลังน้องนะครับผม
โอ้ย
พี่แสนคูณก็ทับหน้า เดินด้านหน้าครับ เดินด้านหน้า พี่แสนคูณของเราเดินด้านหน้าครับ เลิศรักของเราครับ เดินด้านหลัง ให้น้องค้ำคูณเดินกลางนะครับ
บ่ค่อยบุเนาะ มันเป็นพัดกินอ้อยเหรอวะ
อันไหนแข้ว
เออ
ธรรมดา
เออ จะแต่งไหนดอกก็บ่ให้แง่ก็ได้
<laughs>
นี่
อ้าปากปุ๊บ เอามือตีหัวโป๊ก <laughs> ล่าสุดเอาอ้าปากปุ๊บ เอามือตีหัวโป๊ก
มันอยู่ข้างนอกเลย โอ้โห ได้เลย ฉลาดได้นี่ บ่ให้คนเบิ่ง
เอ้ย โอ้ย เจ็บ รักเบี่ยงตัวแล้ว ปวดอึแล้ว
หานะโมไหม
กลัวไม่ทันน้องครับ ไม่กล้ายืนอึ กลัวไม่ทันน้อง ปวดอึ แต่ก็ต้องเดินอึครับ เพราะว่ากลัวไม่ทันน้องครับ ดูหางชี้เลย ดูเลิศรักเราหางชี้เลย
พวกถือกินบักนั่นพวกนี้เลยวะ บ่ฮู้ นี่คือรู้ว่าน้ำมันกิน
เอ้า พลายแซมสันขวัญเมือง พี่แซมของเราขัดผิวแล้ว เลิศรักยังไม่ได้ขัดผิวเลยครับ
ขัดแล้วไง เขามีตรงขาเลย หานะโมสิ ไปบ่ นะโมนอนสิที่ดู ฮะ
บ่นะ บ่ฮู้
หานะโมบ่
แล้วแต่เจ้า
ไปบ่
ไปก็เลี้ยวตัว
ทางสะดวกครับผม
บ่กล้าเข้าไป ย่านนี้
มาย่านหยัง มา เข้ามานำกัน
แอนยืมโทรศัพท์หน่อย
แวะหาน้องชายซะแล้ววันนี้
ขอเล่นทรายน้องนะโมหน่อย
ขอบคุณ บางทีมันนี่เด้อ
นะโมมาแล้ว นะโมมาแล้ว
เดี๋ยวเราหูอยู่
มาขี่ช้างมานี่
ไป โอ้ วิ่งมาหาพี่ชายเลย โอ้ วิ่งมาหาพี่ชายเลยครับ นะโมน้อย ว่า จังได๋นี่ มาปล้นทรายครับบ่
ขอบคุณ ไปเล่นนี่เด้อ
คำคูณมาปล้นทรายแล้ว
มาเยี่ยมนะโมหรือมาเล่นทรายเขานี่
มาเล่นทราย ปะ ปะ
เกี่ยวอะไรกับเกี่ยวอะไรแหละ
มาดูน้องชายกันครับ นี่น้องชายของเรา เอ้า น้องวันมงคลนะครับ เฮ้ย ดู ดู ดูครับ ดู ดูครับ ดู นะโม วิ่งไปหา ถอย ถอย บินไปหาน้องหน่อยลูก บินไปหาน้องหน่อย เอา หาน้องหน่อย หาน้องหน่อย ทักทายน้องก่อนลูก ทักทายน้องก่อน ทักทายน้องก่อน ถอย บนสูงบน บนสูงบน พี่เลิศบนสูง ดูครับผม เล่นตามสบายนะครับ เล่นตามสบาย พรุ่งนี้เช้าเรามีนัดต่อนะครับผม พรุ่งนี้เช้า คือเรานะครับผมจะไปตัดอ้อยกันอีกเหมือนเดิมนะครับ แม่โมคางอะไรไม่รู้นะครับผม เห็นเด็กๆ มาครับ ดีใจ ดีใจครับ ดีใจ ส่วนแสนคูณนะครับ ยืนกินหญ้าอยู่ตรงนู้น <laughs> เฮ้ย ถอยเลย ถอย ถอย
มันเลยจะกินด้วย โอ้ย มันนะ บ่คูณจะได้หูความเดี๋ยวบ่คูณ
โอ้ ท่านอนกินเนี่ย ท่านอนกินไหม
บ่คูณจะกินหยัง
เออ แน่นอนจังเลย
เอา นอนลง นอนลง เฮ้ย โอ้ น่าได้นี่ เลิศ โอ้ นอนกินครับ นอนกิน
เจ้าคุณเห็นปลากระเยงนอนกินก็อยากนอน
ท่านอนกินครับ ท่านอนกิน ลูกนอนนะ วันนี้มานอนกิน กินผลไม้บ้านน้องนโมครับ นอนลง นอนลง นี่สุดยอดเลยครับผม เอา เออ นอนกินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ ดูผู้บ่าวไทยบ้านของเรา เอา แม่โม แม่โมจะปีนคอกแล้ว โอ้ตอนนี้เราก็ ขึ้นแล้ว
ไอ้พูดยังไง ไอ้ใจเฮ้ย
ไปแล้วตามแล้วตามกระมังแล้วจ้า
โอ้ย
มีไหมไม่มี
เบิดเลยบาทนี้
ไม่มีจะวิ่งไปไหนลูก้
เอ ยเลยนำกะละมังบาทนี้
วิ่งไปไหน
โอ้ย สำรวจเป็นเฮียเจ้าของเลยบาทนี้
โอ้ตามกัน เดินชนกันแล้ว FC
เอาเนี่ยใดบาท
เลิศกับน้องคำคูณเดินชนกันแล้วไม่รู้ วันนี้เจอผู้บ่าวไทยบ้านแล้ว ผู้บ่าวไทยบ้านทำอะไรลูกทำอะไร
บ่ทันยิ้มอยู่ค่ะนี่
ทำอะไรลูก
ไม่เกี่ยวหุ้นแล้ว
โอ้ยแม่โมจะปีนข้อออกแล้วเอ้ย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 เฮ้ย โอ้คุณแม่โมจะออกข้อออกแล้ว เอ้ย แม่โมจะออกข้อออกแล้ว แม่โมอยากออกมาเล่นด้วยนะครับนี่
มาพี่มามา เฮ้เฮ้มามา
เพื่อนมาหาเยอะดีใจกันออกมาหาหมู่
เฮ้เฮ้
ผลไม้เราเหลือ6ตะกร้านะคะ
ไปแล้วนโมไปแล้ว แสนคูณกับ พี่แสนคูณกับน้องคำคูณจะยืนกินหญ้าตรงนู้น ส่วนพี่เลิศมาหาน้องนโมอยู่ฝั่งนี้นะครับ ไปไหนเลิศเอ้ย
พี่นุช
โอ้
ไม่เกี่ยวกล้วย10 หวีที่แบ่งให้ วาลิน แล้วก็น้องแป้ง
ผู้บ่าวไทยบ้านนะครับผมโอเคครับ FC เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ